เอาแล้วนะครับ วันนี้เราจะเล่นเกม Palworld กันอีกแล้วนะครับ พี่โมซานด้ามาวันนี้เราจะมาจับโปเกมอนใหม่ๆ เรา เนี่ย นกไวเวนนะฮะพี่โมซานด้าเก็บเรียบร้อยไปแล้วนะฮะไม่ทันจับ แต่สำหรับโปเกมอนตัวนี้เราจะลองใช้วิธีใหม่เราจะใช้ปืนพี่โมซานด้านะฮะพี่โมซานด้ามีปืนด้วยนะฮะ ซึ่งทุกคนน่าจะคลิปที่แล้วไม่เคยได้เห็นนะฮะเพราะว่า เราเพิ่งจะ ซื้อปืนให้พี่โมซันด้านั่นเอง พี่โมซันด้าจะได้แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ยิงทีนี่จะ down อยู่แล้วนะ พี่โมซันด้าพอแค่นี้ก่อนนะเราต้องการจับมันเป็นนะฮะ ถ้าตายแล้วเราจับมันไม่ได้นะฮะ ทีนี้ก็โอกาสจับ 100%เพราะว่าปืนพี่โมซันด้านี่ทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ ตัวที่แล้วเนี่ยมันตายอย่างเร็วเลยเราจับมันไม่ทันแต่ตัวที่สองมานี่เราก็จับเรียบร้อยพี่โมซันด้ากลับเข้ามาก่อนนะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามี โปเกมอนตัวไหนใหม่ๆให้เราจับไหมเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันในวิ่งมาเราบินไปดูดีกว่า นี่ผมก็บินมาสักไกลแล้วนะฮะ แล้วผมก็เจอพวกโจรอีกแล้วคลิปที่แล้วยังที่ถ้าทุกคนเห็นมาแล้ว หรือถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูนะฮะ เข้าไปดูคลิปที่แล้วเลยนะ เราแพ้กับพวกโจรมาตั้ง2รอบเลยนะฮะ รอบแรกเราจะมาสู้กับพวกโจร เราจะเข้า dungeon และพวกโจรก็ไม่ปล่อยให้เราเข้า แล้วเราก็ตาย เพราะมันโดนลุม แต่รอบนี้คือเราเตรียมมาดี เรามีพี่อนุบิสมา คอย support นะฮะ คอยช่วยเรา แล้วเราก็พวกโจรนี่รู้สึกว่าทุกครั้งที่พวกนี้จะอยู่เนี่ย พวกนี้จะขังโปเกมอนไว้สักตัวใดตัวหนึ่งนะฮะ นี่โปเกมอนตัวนี้ก็ยังอยู่ในกรงนะฮะ เราจะเอาโปเกมอนตัวนี้ออกมาให้ได้นะฮะ พี่อนุบิสดูรอบๆให้เราหน่อยนะ เดี๋ยวเราจะปลดล็อกแล้วนะฮะ ดีมาก เมื่อกี้โจรเมื่อกี้ข้างหลังนี่มันจะยิงเรานะ แต่พี่อนุบิสก็จัดการมันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ไอโปเกมอนตัวนี้มันจะโจมตีเหรอ นี่เรียบร้อย พี่อนุบิสดูรอบๆให้หน่อยดิ มีใครยังเหลืออยู่ไหมเนี่ย คืออนุบิสนี่มันจะวิ่งไวแล้วมันจะเก็บศัตรูให้เราเลยก่อนที่เราเข้ามาถึงนี่วิ่งวิ่งไปนู่นแล้วเนี่ย อนุบิสกลับเข้ามาก่อน อย่าเพิ่งไปไกล เดี๋ยวเราต้องมาหาโปเกมอนแข็งแรงเพื่อจับนะ ไม่ใช่เพื่อจะเก็บมันนะ นี่ผมก็บินมาสักไกลแล้วนะฮะ แต่ก็ยังไม่เจอโปเกมอนใหม่ๆเลย มีแต่โปเกมอนเดิมๆที่เรามีหมดแล้ว นี่ผมก็มาแถวแม่น้ำนะฮะ เผื่อมีอะไรหรือเปล่า ในนี้ก็มีโปเกมอนที่เราเคยจับมาแล้วในคลิปก่อนหน้านี้นะฮะ รู้สึกว่าข้างหน้ามีถ้ำอะไรสักอย่างอะนะ ในถ้ำนี่น่าจะมีโปเกมอนใหม่ๆอยู่ ลองเข้าไปกันดูดีกว่า ทีนี้เราก็แบบไม่ค่อยกลัวนะฮะเพราะโปเกมอนเราก็แข็งแกร่งมากพอสมควรนะฮะเราก็เลยกล้าที่จะเข้าไปในถ้ำมืดๆแบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นก่อนหน้าเนี่ยเรากลัวเลย ไม่อยากจะเข้าเลยเพราะกลัวตายเพราะโปเกมอนเราไม่แข็งแรงพอแต่ก่อนหน้านี้เราก็จะให้โปเกมอนกินอาหารให้มันอิ่มก่อนนะฮะเพราะถ้าหิวกลางทางเนี่ยเราโปเกมอนที่บอสโปเกมอนหรืออะไรที่โผล่มาเรา พลังเราไม่เต็มร้อยเราจะชนะมันไม่ได้นะฮะทีนี้เราก็ รู้สึกว่าข้างในนี่ไม่มีโปเกมอนเลยควรจะเข้าไปข้างหน้าอีกดีไหมลองเดินหน้าอีกหน่อยดีกว่าเผื่อมีอะไรเพราะไหนๆก็มีถ้ำแล้วอยากรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง ไหนลองดูซิว่ามีอะไร เข้ามาลึกพอสมควรแล้วนะแต่ยังไม่มีแววที่จะมีอะไรเลยว่าถ้ำนี้ไม่มีอะไร ข้างหน้ามีทางตันโอ้ ข้างในมันมีแสง แล้วมีโปเกมอนโอ้โปเกมอนใหญ่เป็นบอสโปเกมอนซะด้วย แล้วก็น่ารักมากด้วยนะมาอยู่ถ้ำนี้คนเดียวทำไมเนี่ย โอ้โหโปเกมอนตัวนี้น่ารักมากเลยอยากได้มันน่ะ อยากจับมันแล้ว โอ้เดินยังดีเลยโปเกมอนนี้น่าจะเป็นโปเกมอนแนวที่เป็นพวกปลูกต้นไม้อะไรพวกนี้หรือเปล่าโปเกมอนตัวนี้อยากให้เข้ามารดน้ำหรือว่าปลูกต้นไม้ใน base เราอะที่บ้านของเราอะ ชื่อโปเกมอน Broncherry เลเวล Aqua เป็นธาตุน้ำเลเวล30ทีนี้เราก็ life มันก็ 2,700 กว่าเราก็ให้พี่โมซันด้าไปเริ่มการต่อสู้แล้วพี่โมซันด้าเข้ามาทีนี่ทำมันช็อกเลยนะฮะพี่โมซันด้านี่งานไวใช้ได้เลยนะโอ้แต่โปเกมอนตัวนี้ก็ตีแรงไม่เบาเลยนะพี่โมซันด้าคอยระวังด้วยอย่าเพิ่งชะล่าใจ เดี๋ยวแพ้นะ เพราะโปเกมอนนี้มันดูแล้วมันดูเหมือนอ่อนแอแต่ตัวมันใหญ่นะน่าจะแข็งแรงด้วยถึงเป็นบอสโปเกมอนมาได้โอ้โห attack น้ำอันนี้คือต้องระวังนะฮะ เพราะว่าบอสพี่เมโมเรสลอง attack มันหน่อยดิโชว์มันหน่อย พี่เมโมเรสก็เป็นบอสโปเกมอนนะฮะ ที่ไปทำลายบ้านพี่พิมพ์คงกันนะฮะอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปก่อนหน้านี้นะ อย่าลืมกลับไปดูคลิปนั้นด้วยนะพี่โมโมเลสไม่ attack มันเลยพี่เมโมเลส attack มันหน่อยดิ โจมตีมันอย่างนี้แหละโอ้พี่เมโมเลสโดนหนักเปลี่ยน พี่โมซันด้าไปช่วยหน่อยพี่เมโมเลสโดนมาซะเยอะเลย เมโมเลสนี่ก็ตัวใหญ่อย่างเดียวนะโจมตีไม่ค่อยแรงเลยนะ พี่โมซันด้าเอาเลย พี่โมซันด้าโดนมัดอยู่นะน่าจะเป็น attack ของบอสตัวนี้นะคัตเรสลองไปดูซิ attack มันหน่อยดิ มัน stun อยู่ พี่โมซันด้าทำมัน stun ก่อนที่จะกลับเข้ามา ทีนี้คัตเรสก็ attack มันอยู่ทำ damage ได้ดีพอสมควร พอมันจะโจมตีปะผมก็ต้องดึงโปเกมอนกลับเข้ามา แล้วค่อย กลับไปให้เขากลับไปสู้ใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าถ้าโดน attack เต็มๆแล้ว มันจะได้รับ damage อย่างเยอะ เพราะมันเป็นบอสโปเกมอน เราก็ต้องคอยเล่นยังมีแผนนะฮะอนูบิส attack มันเลยอนูบิส เออ อย่างนี้แหละอนูบิสนี่คือโจมตีเร็วนะฮะ ยังเร็วเลย แต่คือ attack ของมันนี่รู้สึกว่าจะไม่ได้ผลกับมันนะฮะ เพราะว่าบอสโปเกมอนตัวนี้นี่ defense มันเนี่ย อัตราป้องกันนี่ยัง เยอะมากเลย คือแบบ life ลดทีละโคตรน้อยเลย แล้วมันก็มา attack พวกเราด้วย แล้วก็ในเวลาเดียวกัน โอ้ เราโดนไปแล้ว โดนเต็มๆเลย แล้วเราโดนมัดอยู่เราขยับไม่ได้ด้วย เพียนูบิสอย่าให้มันมาทำร้ายเรานะเพียนูบิสเออ ดีมากเราพ้นจากมันแล้ว ทีนี้เราก็เดินได้แล้วนะฮะ โอเค พอเดินได้แล้วกลับมาหลบอยู่ข้างหลังหน่อยดีกว่าอนุบิสจัดการมันเลยอนุบิสอนุบิสก็เลือดลดไปเยอะมากแล้วนะฮะ ทีนี้ก็ต้องพึ่งพี่โมซันด้าอีกแล้ว พี่โมซันด้า จัดการมันหน่อยดิโอ้มันโจมตีเราเลย ถ้าเราตายนี่เราจับมันไม่ได้เราต้องกลับมาหาใหม่นะ เพราะว่าโปเกมอนตัวนี้นี่ผมอยากได้แล้ว ผมอยากจะจับมันแล้ว ผมไม่อยากจะปล่อยมันไว้ อัตราการจับโคตรน้อย 7%เอง ไหนดูซิมันจะได้ไหมไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่ามัน 5%ทีนี้ยัง 5%เลย พี่โมซันด้าทำ damage อีกหน่อยดิ อีกนิดนึง อีกนิดนึง เกือบได้แล้ว แต่อย่าไปฆ่ามันนะพี่โมซันด้า เราต้องการจับมันนะ อีกนิดนึงพี่โมซันด้า เออ อย่างนี้แหละ อีกนิดนึง 316 life แล้วนะคัตเรส ลองสู้หน่อยดิ แต่อย่าไปตาย อย่าไปให้มันตายนะ ให้มันมีเหลือ life อยู่นิดหน่อยนะ อ่ะ 24%แล้วจะได้ไหม อีกหน่อย 57 แล้ว โอ้โหสำเร็จจับมันสำเร็จแล้วนะฮะ Broncherry เนี่ย เลเวลเราก็ up ทีนี้ก็กินกินไปเลย ในนี้มีผู้ตายก็คือเมโมเรสกับอนุบิสนะฮะ แพ้ Broncherry Aqua แต่พี่โมซันด้าก็ยังรอด แล้วไนท์วิงก็รอด เพราะว่าไนท์วิงเราต้องเก็บไว้ เพราะเราต้องบินกลับบ้านของเรานะฮะ เราจะเดินไปมันไม่ไหวนะฮะ เพราะมันไกล เราก็เลยเก็บพี่ไนท์วิงไว้นะฮะ เพื่อที่จะพาเราไปยังกลับบ้าน แต่เราก็เหนื่อยละจากการต่อสู้แล้ว แล้วพี่ไนท์วิงก็ไม่ได้สู้ด้วย ทีนี้อ้าวพี่ไนท์วิงบินในถ้ำไม่ได้ เพราะถ้ำมันแคบ พี่ไนท์วิงเข้ามาก่อน พอออกมาจากถ้ำแล้วเดี๋ยวค่อยเรียกมา ดีกว่า ทีนี้ผมก็บินมาสักไกลแล้วนะฮะ มันก็กลางคืนอยู่มีโปเกมอนกลางคืนอะไรไหมเนี่ย มีอะไรให้ผมจับไหม เราก็เจอโปเกมอนกลางคืนชื่ออะไร ลูปโมน เออ attack มันนี่แรงใช้ได้เลยนะ เราอยากได้ เราจะจับลูปโมน Attack มันเลยคัตเรส อย่าให้มันตายนะคัตเรสถ้าตายนี่อัตราจับ 100%เราโยนโปเกบอลไปแล้ว เราจับมันสำเร็จลูปมูนเรียบร้อย เราจับลูปมูนไปแล้ว วันนี้คือเราโชคดีมากเลย เราสู้กับบอสโปเกมอน เราจับมันได้ เราสู้กับลูปมูนที่เป็น dark โปเกมอนที่ออกมาตอนกลางคืนอย่างเดียวนะ เราก็จับมันได้ แต่เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราแบบซวยมากเลย เราแบบตายตั้ง2รอบเลย ทีนี้ไนท์เวนก็กลับมา และนี่คือเราก็มาที่บ้านของเราแล้วนะฮะ เราก็มีบอสโปเกมอนตัวนี้ มันมีหน้าที่รดน้ำโอ้โห น่ารักมากเลย รดน้ำในไร่ของเราที่เราปลูกผลไม้อาหารเพื่อให้โปเกมอนมันกินนะฮะ เราโปเกมอนที่เหลือที่ชอบนอนเร็วเขาก็หลับกันเรียบร้อยแล้วนะ แต่โปเกมอนตัวนี้เราก็เพิ่งจับมากลับเข้ามาพักก่อน นี่คือบอสโปเกมอนใหม่ที่เราเพิ่งจับมาในคลิปที่แล้วนะ แข็งแกร่งมาก ใครที่ไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูคลิปที่แล้วด้วยนะ สักวันเดี๋ยวเราจะบินวนโปเกมอนตัวนี้ แต่ตอนนี้เราเลเวลยังไม่ถึงนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอเท่านี้นะ บ๊ายบาย